สวัสดีครับบ่าวใสช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel มาพบพี่น้องคือเอาที่เดิมครับพี่น้องครับวันนี้พี่น้องครับ <laughs> บ่าวใสมาอยู่ บ้านนาโพตำบลนาโพอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องครับได้ผ่านมาทางชุมชนเขาเจ้าก็เลยแวะเข้ามา เยี่ยมยามถามข่าวทางคุณแม่เพิ่นแต่ว่าพอดีมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสินค้าOTOPของไทบ้านเพิ่นพี่น้องครับเพิ่นหาซื้อว่ามีสินค้าOTOPแล้วก็มีการ ผลิตออกมาจากชุมชนโดยฝีมือของ ไทบ้านเพิ่นเองครับพี่น้องครับบ่าวใสก็เลยอยากนำเสนอให้พี่น้องจังหน่อย คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ขออนุญาตได้บ่าวใสช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel ได้นี่คุณแม่ป๊าดมีโอกาสมาเห็นนี่ ป๊าดนี่ อันนี้นี่ อยากให้คุณแม่แนะนำตัวหนะครับว่า มันมีที่ไปที่มาจังใดมันจังได้มาเฮ็ดเป็นสินค้าออกมาได้ขนาดนี้ครับคุณแม่ครับบ่เคยเห็นจักเที่ย
อ๋อจ้าสวัสดีค่ะชื่อสมจิตละล่องไต เป็นประธานกลุ่มขนมไทยบ้านนาโพจ้ะ
โอ้เป็นประธานกลุ่มมีเป็นกลุ่มติคุณแม่
ค่ะมีเป็นกลุ่มค่ะ
โอ้ ป๊าด
ผลิตขนมไทยได้หลายอย่างนี่แหละค่ะ
อันที่เฮาเห็นอยู่นี่คือแม่นเบิดเลยบ่แม่
แม่นเบิดจ้ะ
แม่นเบิดนี่ผลิตเองบ่ครับนี่
ค่ะว่าแต่ไทยบ้านมีหยังเขาก็มาแปรรูปเป็นขนมขายซอ้ยรายได้สร้างรายได้
โอ
ทั้งรับซื้อทั้งขายผลผลิตในชุมชนนี่แหละจ้ะ
เอา มาแปรรูปเองติคุณแม่เรา
เอามาแปรรูปเองจ้างแรงงานในกลุ่มเอง้
โอ เราอยู่ในกลุ่มเฮาเนี่ยมันมีจำนวนสมาชิกแบบใดครับแม่
150 คนพุ่นละจ้ะ
150คนนี่
ค่ะ
หมดตำบลบ่ครับนี่
เบิดบ้าน
หมดบ้าน
<laughs> จ้ะ
อ๋อเฉพาะบ้านเฮาแม่นบ่ครับนี่ป๊าดแสดงว่าพี่น้องครับนี่เห็นบ่คุณแม่เพิ่นบอกว่าพอจะมีกลุ่มมีการนำมาแปรรูปมันก็เฮ็ดให้เกิดรายได้
แม่นค่ะแม่น ต่างคนต่างไปปลูกกล้วยไปปลูกมันไปปลูก
อืม
ข้าวหลายอย่างก็มาร่วมกันขายหรือว่าขายได้ก็ขายไปเลยแต่ว่าเฮาสิสร้างเป็นจุดขาย
อืม ครับที่นี่อยากให้คุณแม่แนะนำแนวว่า มันมีผลิตภัณฑ์ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเนี่ยมีอิหยังแหน่ครับ อันนี้นี่เหมือนโปรโมตไปเลยคุณแม่โปรโมตไปเลยครับ
จ้า หลักๆเด่นๆเฮาก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บใส่
<laughs>
มันแจวใส่ เอาใส่มันเทศเจ้าของปลูกเองแทนมันฝรั่งจังซี่นะจ๊ะ
อืม ครับ ป๊าดนี่พี่น้องเดี๋ยวต้องชิมแล้วต้องชิมแล้ว
แล้วก็มีขนมดอกจอก
อันนี้เอิ้นขนมดอกจอกติคุณแม่โอ
ค่ะ
้
ใส่แป้งข้าวผสมน้ำค่ะ
ป๊าด
อันนี้ถั่วเครือ
ถั่วเคลือบครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนี่
ถั่วกับปลูกน้ำแนงง่ากับปลูกคือกันจ้ะ
อ๋อเป็นคือปลูกเองเบิดเลยบ่ครับนี่ป๊าดตัวพี่น้อง
จ้ะ อันนี้มันม่วง
นี่ มันม่วงเลยพี่น้อง
จ้ะเอามาเททั้งใส่ทั้งทอดขายจ้ะ
โอ้อันนี้คือมันเป็น
ทั้งขายหัวสดหัวดิบยอดก็ขายจ้ะยอดละบาท
มันสีนี่เลยบ่แม่โอ
แม่นจ้ะ
้
อันนี้สีส้ม
โอ
จะเป็นมันส้มโอกิกับมันแครอท
้ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นข้องแข้ง
ของแข็งป๊าดขึ้นหลายแต่พี่น้องจำไม่ได้เด้อ
ค่ะ ข้องแข้งกรอบ อันนี้ขนมเกี๊ยวทอง
คือเก่งเดี๋ยวคุณเนี่ยวันนี้
ค่ะ
นี่ครับเอ้ย
อันนี้ก็ปั้นคลิปก็มีจ้ะทั่วตัดก็มี
คุณไหนยังมีทั้งในอีกเด้พี่น้องครับนี่คือวิถีชุมชนของไทยบ้านนาโพเพิ่น
อันนี้เพื่อเด็กน้อยวัยรุ่นกาโนล่าค่ะนี่ธัญพืชจ้ะ
นี่คุณแม่ประธานคือเก่งแต่นอนี่เนาะ กาโนลาคือหยัง เป็นธัญพืชติแม่ป๊าดอันนี้ก็ผลิตเองเฮ็ดเอง
จ้า ผลิตเองเฮ็ดเองเขากลุ่มเฮาเนี่ยแหละจ้ะอันนี้ก็ปั้นคลิป
ป๊า ด
ส่วนใหญ่จะนำวัตถุดิบในพื้นที่มาแปรรูป
เอามาแปรรูปเอง
จ้า ถั่วตัด
แล้วที่นี่ครับคุณแม่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเฮาใส่วิธีการขายแบบใดมีออนไลน์บ่มีหยังพี่น้องเพิ่นอยากสั่งจังซี่เพิ่นสนใจเอาไปขายต่อจังซี่ได้บ่
ก็ขาย จ้าได้ค่ะได้ขายส่งก็มีมารับหน้าร้านก็มีหรืออัน
เอ๊ะ
Facebook LINE
ผมมี Facebook พร้อมบ่แม่
แม่นจ้ะ
โอ้เดี๋ยวต้องเข้าไปเบิ่งแล้วเดี๋ยวมาแปะให้มาแปะให้
จ้า Facebook ขนมไทยคู่นิดเด้อจ้าเอาไปเบิ่งให้แน่จ้า
อ๋อ เอาไหมแม่ขออีกสักรอบขนมไทยยังก่อ
ขนมไทยครูนิดจ้า
ครูนิดโอ
ขนมไท้ยครูนิด
ยนี่พี่น้อง นี่ก็เนี่ย เบิ่ง
หรือว่ากลุ่มขนมไทยบ้านนาโพกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาโพนี่แหละจ้ะ
กลุ่ มขนมไทยบ้านนาโพป๊าด
ค่ะ
พี่น้องครับบ้านใส่กับไปมาหลายหม่องเด้พี่น้องแต่ว่าบ่น่าเชื่อว่าการที่นำผลิตภัณฑ์
หรือว่าจะ
การที่นำวัตถุดิบของไทยบ้านเองมา
หยิบวัตถุดิบไปหนึ่งเอง
เฮ็ดขายเอ้าทางนี้ก็มีอันนี้คือแบบนี้เลยบ่แม่นี่
แม่นจ้ะแม่น
นี่
นี่เขาจะเอามาแปรรูปนี่อันพันล่างจ้ะนี่
พี่น้องเอาไปปรับใส่เบิ่งเด้อ อันนี้คือมันนะคุณแม่
มันม่วงจ้ะ
มันม่วงนี่ ป๊าดนี่ของแท้เลยพี่น้องนี่ หากเบิ่ง
เป็นสีม่วงสี
แม่น
อันนี้ก็มันแค่หลอดแต่ว่าอยู่ข้างนอกกันมัน
ป๊าด
ก็เป็นกล้วย
อันนี้คือวัตถุดิบสดเลยเด้อันนี้เป็นไอตัวเหลืองบ่แม่
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นจ้ะ
ป๊าด แล้วมันมีสูตรมีหยังของเป็นของนี่เฮาเองแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ป๊าด
ก็เฮ็ดจนไปออกทดลองตลาดจน
ป๊าดมีขายนำ
หลักๆก็จะมีคู่นี้เป็นต้นแบบที่ว่าส่งเสริมสูตรอีหยังจังซี่ให้คอยดูแลอยู่ตลอดนะ
ครับ ป๊าดเก่ง
ว่าเฮาอยากได้สูตรหยังเพิ่นก็หาให้
นี่แหละครับพี่น้องครับเอาแล้วครับ
อันนี้ก็จะเป็นกล้วย
นี่เห็นบ่นี่
ทอด
โอ้มีฮอดแบรนด์เด้พี่น้องนี่
อันนี้กล้ วยทอดสุญญากาศจ้ะ
ป๊าดแสดงว่าชุมชนนี่บ่ธรรมดาพี่น้องครับ อันนี้คือชุมชนตำบล
ว่าแต่เพิ่นเฮ็ดหยัง นะ
นาโพ
ค่ะ
แล้วก็บ้านก็ชื่อบ้านนาโพว่าเพิ่น
แม่นค่ะบ้านน้ำโพหมู่หนึ่งอันนี้ตั้งอยู่หมู่หนึ่งจ้ะ
มีอบต. อยู่หมู่หนึ่งพร้อมเพิ่นติดตำบลเลยครับพี่น้องนี่ตำบลใหญ่ผ่านมาทางเส้นหนองเขื่อน
ถ้าจะอยากอันมีงานมีการจัดเบรกจัดหยังก็
ติดต่อมาได้
เฮ็ดได้เด้อจ้ะเด้อติดต่อมาแหน่
เดี๋ยวสิใส่ให้เนาะแม่เนาะเอามื้อนี้บ่าวกับใส่มา
ค่ะ
โอ้มาอดอวยอยู่แถวนี้แหละครับตำบลนาโพเดี๋ยวให้พี่น้องครับจังได๋ขึ้นเบอร์โทรไว้เดี๋ยวติดตามทางช่องหรือว่าโทรมาสอบถามได้
มาซิมซะก่อนจังสิรู้จักว่าแซ่บบ่
แม่นเลยว่าต้องมาซีมซั่นมาซีมครับอยู่บ้านนาโพตำบลนาโพครับอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามครับเอาละครับเดี๋ยวบ่าวใส่ละขออนุญาตลาไปแล้วครับตอนนี้คือที่พ่อเหมาะพ่อจอแล้วเดี๋ยวอาจจะติดไม้ติดมือไปจักหน่อยพ่อไปซีม
แต่เพื่อให้เราซิ
ครับ เอาฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ก็แล้วครับบ่าวใส่ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ